สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะใครที่กำลังมองหาบ้านทาวน์โฮมใกล้ แอร์พอร์ต Link และรถไฟฟ้า บี ที เอส แนะนำที่นี่เลยกับโครงการหมู่บ้านพูนสินธานี สาม ค่ะโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่คลองสองต้นนุ่นค่ะลาดกระบังกรุงเทพมหานครนี้เองนะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการทำเลดีเดินทางสะดวกค่ะพอใกล้นะคะกับรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต Link และรถไฟฟ้านะคะสายสีส้มนะคะเรียกว่าเดินทางสะดวกแล้วยังไม่พอยังอยู่ในแหล่งชุมชนด้วยล่ะค่ะรายล้อมไปด้วยร้านค้าร้านอาหารและร้านสะดวกซื้อครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเทสโก้โลตัสเคหะร่มเกล้าหรือจะเป็นสถานศึกษานะคะก็เรียกว่าเนี่ยใกล้กับสถานศึกษาหลายแห่งค่ะไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีค่ะและสำหรับภายในโครงการเองนะคะก็มีบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มากๆมีระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภคอยดูแลลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยล่ะค่ะแต่สำหรับในตัวบ้านจะเป็นยังไงนั้นคุณผู้ชมตามยิ้มมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ยิ้มพาทุกคนค่ะมาอยู่ที่บ้านเลขที่ สองห้าสามทับแปดศูนย์หก เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะคะขนาด สิบหกจุดเก้า ตารางวา มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สามารถจอดรถที่บริเวณด้านหน้าบ้านได้ หนึ่ง คันค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยตามมาเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในบริเวณบ้านจะพบกับห้องโถงขนาดกว้างค่ะลึกไปจนถึงด้านหลังนะของตัวบ้านเลยทีเดียวบริเวณนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นห้องนั่งเล่นและก็มุมห้องรับแขกได้เป็นอย่างดีค่ะสามารถที่จะเพิ่มเติมนะคะกับโซฟาขนาดใหญ่จะเป็นโซฟาตัว L หรือว่าโซฟาเบดก็สามารถวางได้ค่ะเพราะว่ามีพื้นที่เดินกว้างๆเลยนะคะเพิ่มเติมโต๊ะกลางและวางชั้นวางทีวีอีกหนึ่งฝั่งได้แบบสบายๆลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านพื้นที่นี้สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการรับประทานอาหารตั้งโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สี่ถึงหก ท่านได้แบบสบายๆเช่นกันค่ะและบริเวณลึกเข้าไปนะคะบริเวณด้านหลังบ้านเนี่ยคุณผู้ชมสามารถใช้ทำเป็นพื้นที่ในการเตรียมอาหารนะกับการ built-in เป็นเคาน์เตอร์ครัวไทยก็ทำได้ค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะมีฝักบัวสามารถอาบน้ำที่บริเวณชั้นหนึ่งได้นะคะพร้อมสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวนะคะพื้นที่ถัดมาบริเวณด้านหลังค่ะนะคะมีประตูเชื่อมไปยังด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยมีการต่อเติมนะคะเป็นการเทพื้นไว้แล้วค่ะใช้เป็นมุมซักล้างตากผ้าได้หรือท่านไหนที่อยากจะเพิ่มเติมนะคะพื้นที่ของตัวบ้านก็สามารถต่อเติมหลังคาเพิ่มได้เช่นกันค่ะ ค่ะห้องนอนจะอยู่ที่บริเวณชั้นสองเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะตามมาเลย บริเวณชั้น สอง จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกเป็น Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดกว้างมากเลยทีเดียวค่ะ วางเตียงขนาด King Size หก ฟุต เพิ่มเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันทั้งตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งสบายๆเลยค่ะ และสำหรับ Master Bedroom ห้องนี้นะคะ เขายังมีประตูกระจกบานสไลด์เชื่อมไปยังระเบียงด้านหน้าของตัวบ้านค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเปิดรับแสงธรรมชาติ และก็รับลมเย็นๆด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ และห้องนอนที่สองอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านมีขนาดกว้างพอสมควรเช่นกันนะคะสำหรับห้องนี้วางเตียง King Size หก ฟุต เพิ่มตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งได้เช่นกันค่ะ และยังมีความพิเศษนะคะกับหน้าต่างกระจกบานสไลด์ที่สามารถเปิดรับแสงแดดธรรมชาติ และก็รับลมพัดผ่านได้เป็นอย่างดีค่ะ บริเวณชั้นสองจะมีหนึ่งห้องน้ำใช้ร่วมกันนะคะ พร้อมสุขภัณฑ์ครบครันเลยล่ะค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพูนสินธานี สาม เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีฟู้ดเพลส เคหะร่มเกล้า ขับตรงไป ห้าร้อย เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยเคหะร่มเกล้า หกสิบสี่ จากนั้นขับตามทางเข้าไปในซอยอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
บ้านสวยทำเลดีในโครงการพูนสินธานี สาม หลังนี้ รอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดต่อหาเราได้ทาง Facebook J Asset Management YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายที่พร้อมให้คำแนะนำและบริการยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากที่นี่แล้วเรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ไม่ว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยวและอาคารพาณิชย์ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันค่ะสำหรับ อี พี หน้าจะพาคุณผู้ชมไปรับชมที่ไหน อย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้วยิ้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ